นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอเจ้าหมาจรผู้อยากถูกรัก ในตอกเล็กๆเงียบๆมีเจ้าหมาจรตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันไม่มีบ้าน ไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครเรียกชื่อ ทุกวันมันต้องเดินไปมา เพียงหาเศษอาหารประทังชีวิต ลมเย็นพัดผ่านตัวผอมบางของมันทำให้มันรู้สึกหนาวและเหงาอยู่เสมอ บางครั้งเจ้าหมาจรแอบมองเข้าไปในบ้านของผู้คน มันเห็นหมาที่มีเจ้าของ กินอาหารอร่อย นอนบนเบาะนุ่มๆ และถูกกอดอย่างอบอุ่น เจ้าหมาจรนั่งมองตาเป็นประกาย แต่หัวใจกลับเศร้าลงเล็กน้อย ถ้าเรามีใครรักบ้างก็คงดีนะ มันคิดเงียบๆ วันหนึ่ง เจ้าหมาหิวมาก ท้องร้องจนแทบไม่มีแรงเดิน ระหว่างทางมันเจอกระเป๋าผ้าใบหนึ่งตกอยู่ข้างถนน ข้างในมีขนมปังหอมๆ ที่เพียงพอจะทำให้มันอิ่มท้องได้ เจ้าหมามองขนมปังด้วยความอยาก แต่ก็ยังไม่ทันได้กิน ทันใดนั้น เจ้าหมาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปมาสีหน้ากังวล เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ แม้มันจะหิวมาก แต่หัวใจของมันกลับเลือกทำสิ่งอื่น มันเดินเข้าไปงับชายกระโปรงของหญิงสาวเบาๆ แล้วค่อยๆพาเธอไปยังจุดที่กระเป๋าผ้าตกอยู่ หญิงสาวดีใจมากเมื่อเห็นกระเป๋าของตัวเอง ของสำคัญอยู่ครบเลย ขอบคุณนะ เจ้าหมาตัวน้อย เธอก้มลงลูบหัวมันอย่างอ่อนโยน และสังเกตว่ามันไม่มีปลอกคอ ไม่มีเจ้าของอย่างนั้นเหรอ งั้นมาอยู่ที่บ้านฉันไหม หญิงสาวยิ้ม แล้วพูดว่าต่อไปนี้เธอชื่อว่าลักกี้นะ ตั้งแต่วินาทีนั้นเจ้าหมาจรก็ไม่ใช่หมาจรอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเจ้าลักกี้ แต่มันกลายเป็นเจ้าลักกี้ที่ได้กินอาหารอิ่ม ได้ที่นอนอุ่น และที่สำคัญที่สุด มันกลายเป็นที่รักของใครสักคนแล้ว